สวัสดีครับ ผมดนุพลกิ่งสุคน เป็นรองกรรมการผู้จัดการของสำนักพิมพ์ Think Beyond และกลุ่มบริษัทในเครือ ไอ ดี ซี Premier ครับผมสำหรับหนังสือของ Think Beyond เนี่ยนะครับ เรามีหลากหลายแนวนะครับ แนวแรกที่เรามีคือการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ หนังสือที่เกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นตอนนี้เรามีเยอะมากนะครับ ท่านสามารถเลือกได้ว่าถ้าท่านถนัด ที่จะเล่นหุ้นในแบบของ Day Trade นะครับ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปก็มีรูปแบบหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ถนัดในตลาดของการลงทุนหุ้นนะครับ เรายังมีหนังสือที่เกี่ยวกับการลงทุนในตลาดทองคำด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นตลาดที่ไม่หวือหวามาก แต่ว่ามีความมั่นคงสูงนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับในการที่ดูเรื่องของความสวยงามของตัวเนื้อทอง ผมแนะนำนะครับ ตลาดของการลงทุนเกี่ยวกับทองนะครับ นอกนั้นยังเป็นการลงทุนหรือว่าบริหารการเงินอื่นๆ อย่างเช่น การลดหย่อนภาษีประจำปีนะครับ ปีหนึ่งถ้าเกิดเราตั้งใจลดหย่อนภาษีจริงๆเนี่ยเราอาจจะได้เงินกลับมาไม่ต่ำกว่า สามสี่ หมื่นนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่เพิกเฉยเรื่องพวกนี้ไปหามาอ่านนะครับ นั่นเป็นสามเรื่องหลักที่ทาง Think Beyond เรา provide ให้กับทุกๆท่านได้อ่านกันนะครับผม นอกจากการลงทุนแล้วเนี่ย จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการสอนภาษานะครับ จะมีทั้งภาษาอังกฤษนะครับ กล้าพูดกล้าเขียนนะครับ ฝึกให้เราเป็นคนที่เก่งภาษาได้ไม่ยาก Think Beyond เราได้ทำหนังสือที่พาท่านไปเที่ยวในที่ต่างๆนะครับ ทั้งเที่ยวภายในประเทศและก็เที่ยวต่างประเทศด้วยนะครับ และลืมไม่ได้นะครับ หนังสือทางด้านธรรมะนะครับสำหรับท่านที่ชอบความสนุกสนานเราแนะนำนะครับ เรามีธรรมะฮาฮาจากท่านมหาสมปองด้วยนะครับผม และนั่นคือบูธของเราครับ ไอ ดี ซี Premier และ Think Beyond ครับผม ขอทุกท่านมาเชิญมาเยี่ยมชมได้นะครับ สวัสดีครับ